นะครับ ผมจะถ่ายทำ CVO นะครับ ปิดตา องค์นี้นะครับ ปิด ลงไปแล้วคลิปหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สอง นะครับ ปิดตาองค์นี้ ปิดตา ปิดหู ปิดตา ปิดทวารนะครับ นี่ปิดตานะครับ นี่ปิดหู นะครับ ดูครับ นี่ปิด นะครับ หกแขนนะครับ มหาอุด เมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพัน ปิดหูปิดตานะครับ ปิดทวาร ปิดทวารก็ทวารก็ปิด ตูดปิดก้นนี่แหละครับ นี่นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ดูช้าๆนะครับ นี่ด้านข้าง นะครับ นี่ด้านหน้า ด้านหน้านี่ปิดตา ด้านข้างนี่ปิดหู นะครับ ปิดหู แดงๆนี่ก็เป็น เอาออกจากกรอบมันนานเร็วออกมามันก็เลยติดนะครับ นี่ก็ปิดตูด ปิดทวารนะครับ สุดยอด นะครับ ปิดหูปิดตา นะครับ ดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจับขึ้นมาให้ดูนี่นะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ปิดหูปิดตา ตาก็เป็นตาไม้ไผ่หูก็เป็นหูกระทะนะครับ อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม ปิดทวารทั้งเก้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มียันหยิก สุดยอดเลยนะครับ เงินนะครับนี่ ไม่เงินก็สำริดนะสองอย่างนะครับ ดูท่านคงจะรู้ว่านะครับ นะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ นี่ด้านหลัง จะถ่ายด้านหลังให้จะๆเลยนะครับ นี่ด้านข้าง มือนะครับมือ นะครับ นี่ด้านหน้า นะครับ เมตตามหานิยม อยู่ยงคงกระพัน สุดยอด กันได้ทุกอย่างบารมี30ทัศครอบจักรวาลนะครับ ครอบจักรวาลจริงๆนะครับ หายห่วงนะครับ ครับขอบคุณครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลย 0982907935 นะครับ สวยงามมากนะครับ ครับขอบคุณครับ